ผมตามติดชีวิตยายนะครับ กับพังแสงเดือน family นะครับผม วันนี้ก็ มีงานให้ทำนะครับ วันนี้จะเอาอาหารเม็ดนะครับ จากท่านอาจารย์ดรชญานันท์นะครับ ไปให้ช้างแก่นะครับ อีก3เชือกนะครับ ก็จะไปให้ยายทองอินนะครับ ยายทองอิน ยายคำแพงแล้วก็ยายผิวนะครับ ยายผิวนะครับผม นะครับ เป็นอาหารเม็ดให้ช้างแก่นะครับผม ไปกันเลยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ ขอขอบคุณครับท่านอาจารย์ดร.ชญานันท์ครับผม ที่นำอาหารมาให้คุณยายครับ ขอขอบคุณมากครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมขอให้ร่ำให้รวยครับผมขอขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
แล้วนะครับ ยายทิ
เนี่ยทิว
วนะครับ นี่นะครับควานช้างนะครับตาวินนะครับ
ลูกชายครับ
3กระสอบนะครับนี่ลูกชายครับผม
ขอบคุณครับ
นะครับขอบคุณท่านอาจารย์นะครับดร.ชญานันท์ด้วยนะครับผม
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับผม เดี๋ยวเราจะไปอยู่ยายทิวกันนะครับ นะครับนี่คือยายทิวนะครับ
รถ เออ
ยายทิพย์ครับผม นะครับ
ครับ
เอาวะ
ขอบคุณครับ
ท่านอาจารย์ดร.
ท่านอาจารย์ดรไปนั่นสาธุ
ชยานันท์ สาธุครับผมนี่คือยายทิวนะครับ
ร่ำรวย
ยายทิวของเรานะครับ อายุกี่ปีแล้วครับ
58ครับ
58 ปีนะครับผม ยายทิวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันนะครับคิวต่อไปของยายทองอินนะครับ มาถึงอีกเชือกหนึ่งนะครับผมคือยายทองอินนะครับ ยายทองอินครับ นะครับอันนี้ก็ เอาอาหารเม็ดมาให้ยายทองอินนะครับผม เราจะไปดูยายทองอินกันนะครับ ยกลงก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะไปดูยายทองอินนะครับ ยายทองอินนี่อยู่ในช่องพังน้องเมย์นะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ ครับนี่ก็มาดูนะครับ คุณยายทองอินนะครับผม นะครับคุณยายทองอินของเรานะครับอายุกี่ปีแล้วครับ
60แล้วค่ะ
ยายทองอิน60 ปีแล้วนะครับผมนะครับ แม่ควานนะครับผม ว่านะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะดรชดานันท์
ชยานันท์
ชดานันท์ค่ะ ที่ท่านสนับสนุนไอ้
อาหารเม็ดนะครับ
เราค่ะ อาหารเม็ดค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
นี่นะครับ
ขอให้ท่านปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ นึกสิ่งไหนก็ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ขอให้ท่านร่ำร่ำรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ยายทองอินนะครับอายุ60นะครับ
60 กว่าแล้ว
60กว่าแล้วนะครับผมขอบคุณอาจารย์ดร.ชยานันท์ครับ ติดตามยายทองอินได้นะครับในช่องน้องเมย์ family นะครับพังน้องเมย์นะครับผม
จ้า
ครับเดี๋ยวเราไปอีกหนึ่งเชือกนะครับผม นี่มาถึงอีกหนึ่งเชือกนะครับ ยายคำแพงนะครับผม
ย่างมาทั้งหมด
ยายคำแพงนะครับ
ตบคู่มือคนเว้ย
ท่าน
ครับท่านดร.
ครับผม
ชยนันท์ครับ ที่ได้นำ อาหาร เม็ดมาให้ยินยายคำแพง ขอบคุณครับ
ครับยายคำแพงอายุกี่ปีแล้วครับ
อายุ 54 ปีครับ
ยายตาไม่
ยายตาบอดข้างหนึ่งครับ
ยายตาบอดข้างหนึ่งนะครับ
ฟันก็ไม่ค่อยดีแล้วครับ
นะครับผม
กินหัวอาหารผสมกับสับปะรด หญ้าอ่อนๆ
ครับยายคำแพงนะครับ ติดตามยายคำแพงได้นะครับช่องน้องโอปอ family นะครับผม
ครับผม โอ้ย
เดี๋ยวจะไปดูน้องโอปอกันนะครับจนนะครับผมน้องโอปอนะครับ สาวยนของเรานะครับผมนี่ อันนี้ขน้องมุกนะครับ น้องโอปอนะครับ สาวย่นของเรานะครับผมติดตามได้นะครับ ช่องน้องโอปอ family นะครับผม ครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ยายแสงเดือนด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ